มาแพ็คของกันวันนี้มีออเดอร์แล้ว ดีใจ สุดๆ ซึ่งเราจะใช้กล่องของคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งจะเป็น สองตัว นี้นั่นเองเปิดประเด็นแล้ว มา เราก็จะมาพับกล่องกันเลย แล้วเราก็จะใช้เทปร้านเรานะคะ
เรียกน้ำลูก
เดี๋ยวทำอันนี้เสร็จ นี่แล้วเราก็จะเอาเทปเราร้านเรานะคะมาแปะ นี่แล้วตรงตูดก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะซึ่งเทปร้านเราเนี่ยมีแต่เทปเด็ก เทปลายเด็ก เพราะว่าอันนี้สำหรับเด็ก มาเราก็จะมาเริ่มแพ็คกันเลยเอากล่องไปที่อื่นก่อน มาแล้วเราวันนี้นะคะเราจะแพ็คเป็น การ์ด ซันซูอีกแล้ว มาต่อซันซูมาละ ซึ่ง คุณลูกค้าบอกว่า อยาก ได้เป็นการชุดสูทของ ของ ใครก็ได้ ซึ่งอยากให้เราสุ่มนะคะ เราจะเอาอ่ะเอามาก่อน อ่ะชุดสูทนะคะอลันชุดสูทซ้ำไม่เอาออกมาหรอก อันนี้ฮาร์ด โอ้ยลน หาชุดสูทเพิ่มก่อน แล้วก็จะมีชุดสูทตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ อ่ะชุดสูทหมดไปที่เรียบร้อยแล้ว มา ลูกค้าท่านนี้บอกว่า เอาสองใบพอ มา เออ หนึ่ง เฮ้ย ว้ายแมลงอย่างดอก อุตตามมันมาต่อยของค่อยไหม เฮ้ย ตกลงมายังอ่ะ ว้า แมลงอ่ะ น่ากลัวแมลงตัวเนี้ย ว้า น่ากลัว ตัดภาพไปที่ตอนนับเสร็จ ตัดภาพมาที่ตอนเลือกได้เสร็จ โอ้ย อันนี้มาลืมเก็บ ว้า เก็บก่อน
อืม
เก็บรถเถอะดึกแล้ว
เอออาบน้ำแล้วไงต้องเจอเดี๋ยวไปเจอ
เก็บรถเลยของฉันไปอาบน้ำแล้ว
นี่นะคะ ก็จะเป็นการ์ดที่เราได้ ก็จะเป็นชุดสูทที่มี ใบละหกคน ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาใส่ตัวนี้นะคะ เพราะว่า เรา เจอแมลงอะไรไม่รู้เราไม่กล้าล้วง เราก็จะมาใส่ เฟรมตัวนี้ มาช่วยได้อยู่นะ มาเราใส่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็
เดี๋ยวกล่องให้ป๊าป๊าคืนนะเพราะว่าป๊าจะส่งของกลับคืน
จะ โอเค เราจะ ประมาณนี้นะ เราจะไม่ใส่กล่องแล้วดีกว่านะ วันนี้เราก็จะแพ็คน้อยๆหน่อย
ป๊าเก็บบ้านเลย
แล้วเราก็จะ
เก็บเก็บบ้านอาบน้ำแล้ว
อันนี้มันไม่ใช่ลูกค้าประจำนะ เขาเคยมาทักเล่นร้านเราด้วย และเราก็แบบ เออ เราไม่ให้เขาเยอะหรอก อ่ะเราให้เขาแค่นี้อันเดียวแหละ ไป
ป๊าเก็บน้ำไปแช่ตู้เย็น
เขาเคยมาทักเล่นด้วย
ง่วงแล้วอ่ะปวดตาแล้ว
อืมเออได้พัก
เราก็เลยแบบ
เปิดแอร์แล้วยัง
เออ ช่างมันเถอะ และวันนี้ถึงตาเอาคืนของเรานะคะ เราก็จะมา แพ็คของแถมน้อย นี่ก็ใช้ประมาณนี้ บังหน้าการไปโลด บ๊ายบาย